จอบมีชื่อคนที่แบบว่าได้ยินปุ๊บแล้วนึกถึงหน้าได้เลยไหม
ชื่อคนที่พูดปุ๊บนึกถึงหน้าเลย
ชื่ออย่างนี้ทรงหน้าตาอย่างนี้แน่ๆอะไรเงี้ย
อ๋อไอ้แว่น
แบบแบบแบบอะไรไอ้เว้นอะไร
<laughs>
ของกูอ่ะคือคนที่ชื่อเบียร์คนที่ชื่อเบียร์ทุกคนมีเขาหมดที่กูเจอมายกเว้นยกเว้นอาจารย์เบียร์ตื่นกระโถนนะอันนั้น
เออ
อันนั้นอันนั้นเขาหน้าสะอาด
ไอ้แซดอ่ะนี่อ่ะนึกออก
เอาพูดพูดดีๆ
City's breaking down on a camel's back
อันนี้คือคำตอบเหรอ
อันนี้ พี่แรปอิทนาวเลย
กูแดกพ่อมึงเข้าไป
เออ ไปขายมาดูนี่
ครับประเด็นนี้เอออันนี้ตลกอันนี้ตลกจออันนี้ตลกอยู่
นารอมีตะ
อันนี้เรียกกูเข้าร้านหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้หลง
โอ้
ไอ้หลงเลย
หมา
ไอ้หลงที่ชื่อหมาเลยนะเนี่ย
เฉินหลงไง ลูกดาเฉินหลงหมา
อ๋อ
ยินนีโนอีฮินีหัวชัยเออคนชื่อจอหน้าตาเป็นไงจอ
ฝรั่ง
คนชื่อจอในชีวิตกูไม่มีใครหน้าฝรั่งเลย
กินมุกเมื่อกี้นี่พวกกูเห็นภาพโรนัลโดแม่งขี่จักรยาน
ไม่เกี่ยวอะไรกับจอร์ดวะ
มันมาได้ยังไงวะน่ะ
ไม่มีใครไม่มีใครชื่อพงษ์สมพงษ์ก็ไม่มีใครเลยใครชื่อสมพงษ์หรือมึงชื่อสมพงษ์
พงษ์ ไม่กูชื่อพงสม
อันนี้อันนี้กูถามคนดูเลยว่าพงสมตลกไหมครับชื่อนี้เชื่อว่าจะเป็นโพสที่ไม่มีใครตอบเลยเลย
แบบนี้
ชื่ออะไรน่ารักที่สุด
นี่กูตอบจริงอ่ะ
ผู้ชาย ให้ตอบเลยจอร์ดฮะหรือไง
ไม่ไม
อันนี้จอร์ดมัน่มี keyword สิ่งที่เรียกว่าหลงตัวเองอยู่นะเว้ย
อันเอ้ย
มึงต้องคาด
มึงก็บอกมาดิว่าชี
ไอ้น้อยหนา
น้อยหนามีสองความหมาย
เออ
น้อยนาเอาสวัสดีค่ะ เอาลูกเกลี้ยงมานี่ลูก
เอานะ
ชื่อสัตว์เนี่ยก็น่ารักดีเหมือนกัน ชื่อผึ้ง
อุ้มปุ้ย
พึ่งควาย
แม่
อ๋อฮะ
มี มีอยู่ในหัวกูเหมือนกันแต่กูไม่ได้พูดออกมา แล้วคือกำลังคิดๆอยู่แล้วไอ้แซมพูดขึ้นมาแม่งขับเลย
ชื่อแปลกๆ
ชื่อแปลกๆอืม
ชื่อที่แปลกที่สุดที่ที่เคยได้ยินคือชื่อวัชชิหลายคนจะพูดคล้ายๆอย่างนี้กัน
ตอนนั้นที่พี่ไปแมคโครวิ่งกำลังวิ่งซนอยู่แล้วแม่มาเรียกโจนาธานอย่าซนลูก
นี่ตัวเดียว้
โอ ย
โอ้โหโจนาธาน
โอ้ยตื้อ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 
แล้ว
ไอ้
ตื้อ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 
ชื่ออะไรดูเป็นคนที่แบบอันตรายวะ
จอด
เอ้ยไม่พี่เต๋อต่างหาก
จะอ้า
เออ กูไม่รู้เลยกูนึกนึกออกแค่แบบชื่อที่มันอันตรายเพราะการกระทำของบุคคลมันนำหน้าด้วยเอชอ่ะ
อ่ะ
หอย
เสนา
เออ
พี่มีพี่เคยได้ยินความเชื่อที่แบบถ้าโดนเต่ากัดหำแล้วต้องรอฟ้าผ่าถึงเต่าจะออกวะ
อันนั้นมันตุ๊กแกไม่ใช่เหรอวะ
ไม่ไม่ไม่บ้านผมเต่าแต่ว่าพี่ตุ๊กแกใช่ไหมต้องกัดหำด้วยกัดส่วนอื่นไม่ได้นะเต่าปล่อยเต่าไม่ชอบเต่าชอบกัดหำอันนี้แปลกใจมากเลยมันจะมีสักกี่เปอร์เซ็นต์ที่อยู่ดีๆไม่เต่าจะกัดหำมึงมึงพยายามจะ <laughs> จะทำอย่างนั้นกับเต่าหรือเปล่าวะ เต่าเลยนะเว้ย
อาจจะลงไปหนองน้ำหาปลาอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ เข้าทำนาทำแก้ผ้าทำนา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูจับปลาดุกได้ปลาดุกได้ปลาดุกอุ้ยหัวโต
รอฟ้าผ่าเลยเหรอแบบว่า
มันตกใจไง
เราไม่รู้ว่ามันกลืนเข้าไปลึกแค่ไหน
ไอ้ทำไมทำไมก็ต้องเกินวะเต่านะพี่
เอา มันไม่มันนึกว่าเป็นอาหารไงมันก็ต้องกัดแล้วกลืนเปล่าแต่จริงๆกุศโลบายประหลาดๆสมัยก่อนเยอะมากนะอย่าร้องเพลงตอนทำกับข้าวไม่งั้นผัวจะแก่
ส่วนใหญ่ก็นั่นแหละผู้ใหญ่รำคาญเด็ก
เอ่อ อย่าเล่นหมากเก็บตอนกลางคืนนะ เดี๋ยวผีจะลักพาตัวไป ไม่ใช่รำคาญ กุ๊กแก๊ก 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 ตอนกลางคืนคนจะนอน
เล่นเฮีย
เออทำทำไมไม่เปลี่ยนใหม่ไปเลยอย่าเล่นมาเก็บตอนกลางคืนไม่งั้นผีจะมาด่าอะไรเงี้ย
ไม่มีไม่มีเด็กไม่กลัวคำด่ายิ่งด่าด่าแบบไม่มีประโยชน์อะไรเลยด่าแบบไม่ได้ให้คำสอนด่าเฉยๆมันยิ่งทำให้เด็กไม่จำแล้วก็ทำให้ยิ่งเด็กไม่ฟัง
มันมัน มันจำอย่างหนึ่งนะมันจำคำด่าแล้วมันเอาไปใช้
เออ
อืม
<laughs> จำ
ไอ้ถ้าถ้าเราชี้แสงลุงต้องเอานิ้วจิ้มด่าทำไม
มันแหล่งปล่อยของเสียไง
ก็เลยเอาไปเข้าของเสียด้วยเลยเฮ้ยกูไม่ชอบอะไรอย่างงี้บอกตรง
เออก็ <coughs> ขยะไปทิ้งในถังขยะ อารมณ์ประมาณนั้นน่ะ เฮ้ย เรามีของที่เสียอยู่ในมือนะ เราเอาไปที่ปล่อยของเสียให้มันถูกที่ถูกทาง
กูจำได้เลยว่าเลิกเชื่อกุศโลบายตอนที่กูชี้สายลุงนี่แหละว่าเรื่องกูไม่กุด
กินน้ำเยอะเดี๋ยวไส้เน่า
<chuckles> อันนี้ไม่เคยได้ยินว่ะ <laughs>
อันนี้ไม่เคยได้ยินนี่ไม่เคยได้ยินถ้าไปกินน้ำเยอะไส้เน่ามันเป็นคนตรงข้ามเหรอวะ
มันมันไม่ได้เกี่ยวกับไส้เน่าอะไรหรอกคือเด็กอะเวลามันไปเข้าห้องน้ำมันจะให้ผู้ใหญ่ไปด้วยถูกไหม
เขียด
อ่า
การที่
ไป
เออการที่
สรุปกูขาดน้ำ
เขาบอกว่าอย่ากินเยอะไม่ใช่ว่าอย่ากินเลย
พอนึกไปนึกมาเหตุผลเหมือนจำได้ว่าแม่เคยหลอกอย่างนี้ด้วยเหมือนกัน
แซดอย่ากินเยี่ยวน้องเลย
เหี้ย
<laughs> ถ้าจิ้งจกทักห้ามออกจากบ้าน อันเนี้ยไม่มีเหตุผลห่าอะไรเลย
อ๋อ
ฮอด
<laughs> เออ นี่เรานัดกันไว้ ทำไมคุณไม่มาสักที เรานัดกันเที่ยง อ๋อ จิ้งจกทักครับ <laughs>
หนึ่งสองสามสนามขึ้นโบเซียหกจิ้งจกยัดไส้ไอ้ไอ้ไอ้ทอมเจอรี่หรือไอ้แอมเจอรี่จักรจี้หัวใจได้แอม
ฮอดตาย
แอน
ตกกระไดเพราะไอ้หมาตัวนี้แหละ
แอนเชอรี่
อ๋อแอนเชอรี่เหรอ
คือมึงร้องกันทั้งประเทศได้ไงวะ
ใช่ปะ
เคยถามพ่อแม่นะแบบ เฮ้ย มันเคยออกวิทยุทีวีหรือเปล่าเพลงพวกเนี้ย ไม่เคยนะ
หรือว่าเพลงพวกเนี้ยในวิทยุมันร้องกัน
ก็เมื่อกี้พี่บอกอยู่
อ่าผมไม่ได้ฟัง
เวลาที่แซดไม่ได้ฟังกูจะบอกว่ากูแดกพ่อ
<laughs>